ในหน้าของคำนำนะคะนี่หน้าของคำนำเนาะจะเขียนไว้แล้วว่าศาสตร์เนี่ยนะคะ เป็นลายแทงนะคะ ลายมือเนี่ยก็เปรียบเหมือนลายแทงนะคะ ทุกคนบนโลกนี้จะมีแผนที่ชีวิตของตัวเองนะคะ อยู่ในแผนที่ชีวิตของตัวเอง ทุกคนเกิดมามีบุญเก่า มีกรรมเก่านะคะ ขอให้แบบคนที่ตั้งใจที่จะมาเรียนเนี่ยค่ะ ก็ต้องตั้งใจศึกษาให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะเปลี่ยนดวงชะตาให้กับผู้คนเนาะเราทำพลาดไม่ได้นะคะ เราทำก็เหมือนเราศัลยกรรมเนี่ย ถ้าเราทำจมูกเขาเอียงอ่ะ ถ้าเราศัลยกรรมตาแล้วตาเขาเขอ่ะทำปากเขาเบี้ยวอ่ะไม่ได้นะคะทำก็ต้องตั้งใจทำนะคะ อันนี้ครูก็เขียนไว้เลยว่าค่ะ เอาง่ายๆวิชานี้นะคะ เป็นวิชาที่คุณต้องตั้งใจ ถ้าคนเคยมาเรียนกับครูจะรู้เลยว่าครูสอนนะเมตตานี่ครูไม่ดุนะคะ แต่ถ้าครูสอนลายมือเมื่อไหร่นี่ครูดุมากเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งถ้าเราศัลยกรรมให้เขาไม่สวยนะคะ แล้วเขาไม่ปังขึ้นเขาก็จะด่าเรานะคะ <laughs> ด่าบางคนแช่งเรานะคะ นี่บอกว่าทุกคนที่มาเรียนนะคะ อยากให้ตั้งใจเรียนมากๆนะคะ เพราะว่าการทำไม่มีมั่วนะคะ เรียกว่าต้องตั้งใจมากเลยนะคะ เพราะเรากำลังกำหนดชะตาชีวิตผู้อื่นนะคะ นี่ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ที่สนใจเรื่องเรียนนะคะ มีความตั้งใจมาก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเรียนนะคะ